อ่าโทษทีนะครับคุณแม่ชี พอดีชาวบ้านเขาไปแจ้งความ ว่าสี่ร้อยหลังคาเรือนว่าแม่ชีทำแชร์ลูกโซ่โควิด แล้วทำให้ประชาชนเสียเงินไปหลายล้านเป็นสิบล้านที่แม่ชีเอาเงินชาวบ้านไป ด้วยการทำแชร์และผมต้องพาแม่ชีไปโรงพัก แม่ชี เป็นแม่ชีที่บรรลุแล้ว ซึ่งอรหันต์ ไอเรื่องแบบนี้ถ้าตำรวจจะพาแม่ชีไปไหน แม่ชีก็ไปได้หมด ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะแม่ชีองค์นี้เป็นแม่ชีที่อยู่ในศีลในธรรม ในกรรมดีในคุณงามและความดี การก็ไปโรงพักเดี๋ยวนี้ไปได้ไปไหนก็ไป ไอ้กูฟังไม่ได้เลยแม่ชีอยากมาได้